ปรบมือครับ มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำ ราชพฤกษ์ลุกขึ้นมาแล้วเต้นกังนำมาก ไม่มีใครทำตามเลยครับ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตบและฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พามาเที่ยวราชพฤกษ์ มากินร้านไอ Spicy ก็ตกใจตื่นตอนตีสี่ One two three ว้าว กลับเข้ามาอีกครั้งบ้านที่ฉันอาศัยปิดประตูเปิดไฟแต่ใจไม่ถึงสักทีอยากให้เธอคนนั้นมาอยู่ด้วยกันในนี้มันก็คงจะดีกว่าที่ฉันได้แต่นอนลงรักเธออยากเธอเป็นเจ้าของ พอมาถึงที่นอนก็รู้เลยว่าเป็นอย่างไรมุ่งรักค่ะเพราะบ้านนี้มันเล็กเกินไปก็ไม่พอจะไปขอเธอเข้ามาอยู่ด้วยกันลำพังแค่ฉันคนเดียวอยู่ไม่สบายเธอได้อย่างไรจะเก็บเธอไว้ในนั้นบ้านนี้มันเล็กเกินไปก็ต้องยอมรับว่าไม่พร้อมจะดูแลเธอได้นานเมื่อไรจะคิดถึงเธอ คอยเดินไปบอกก็แล้วกัน เจ๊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  มีประกาศจากเบื้องบนนะครับ บอกว่าให้คนข้างหน้ากลับไปนั่งที่โต๊ะหน่อยนะครับเพราะคนข้างหลังมองไม่เห็นเลยนะครับ เอาไงดีครับ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโต๊ะอยู่ไกล หรือว่าเรานั่งทุกคนได้ไหม เรานั่งทุกคนดีกว่า นะครับ ปรบมือให้คนที่นั่งด้วยนะครับ คนที่นั่งปรบมือให้ตัวเองด้วยครับ โอเคเห็นกันแล้ว โทษทีนะครับ น้องเด็กเสิร์ฟก็นั่งด้วยนะครับทุกคนนั่งนะครับตอนนี้ พวกเรานั่งด้วยเว้ย ไอโบ้นั่งด้วยเร็วเอาเลยเอาเลย โอเคครับปรบมือให้คนนั่งด้วยจ้าน่ารักมากเลย เวลานั่งเราก็สนุกได้นะเวลาเพลงมันแล้วก็กระดึบตูดไปหน้านะเดี๋ยวลองดูนะลองดูนะพอเพลงจะมาตึกตึกโต๊ะตึกตึกแล้วก็ ถ่ายไปเรื่อยนะครับ สัญญานะครับข้างหลังครับไม่บังใครไม่เป็นไร หรือว่าบังวะบังเปล่า บังใช่ไหม เคลียร์กันเองอันนี้ เอาเพลงต่อ one two three ถ้าตื่นนอนตอนเช้าไม่ต้องตั้งเวลาเพราะว่ามีนางฟ้ากระซิบข้างหูทุกวันและเธอ มีเจ้าหญิงนั่งดูทีวีกับฉันได้เปิดละครตรงกันมันก็อารมณ์ดีลงลาเบอร์ว่าได้เป็นเจ้าของ แต่พอมาถึงที่นอนก็รู้เลยว่าเป็นแค่ฝันนั่งอยู่ก็สนุกได้ทั้งตัวบ้านนี้มัน จะไปขอเธอเข้ามาอยู่ด้วยกันลำพังแค่ฉันคนเดียวอยู่ยังไม่สบายถือดีอย่างไรจะเก็บเธอไว้ในนั้นบ้านนี้มันเล็กเกินไปต้องยอมรับว่าไม่พร้อมจะดูแลเธอได้นานเมื่อไรจะคิดถึงเธอคอยเดินไปมองก็แล้วกันนั่งและยังสนุกอยู่นะฮะปรบมือด้วยกัน อารมณ์ร่วมยังมีอยู่ครับ ยอดเยี่ยมครับ สนุกกันด้วยมือ ใช้มือสนุกด้วยกัน ยอดเยี่ยมครับข้างหลังครับ ดีมากโบ one two one two three four หลงรักเธออยากจะเป็นเจ้าของโบมือไม่มา แต่พอมาถึงที่นอนก็รู้เลยว่าเป็นแค่ฝัน เพราะบ้านนี้มันเล็กเกินไปคงไม่พอจะไปขอเธอเข้ามาอยู่ด้วยกัน ลำพังให้ฉันคนเดียวอยู่ยังไม่สบายถือดีอย่างไรจะเก็บเธอไว้ในนั้นบ้านนี้มันเล็กเกินไปต้องยอมรับว่าไม่พร้อมจะดูแลเธอได้นานเมื่อไรจะคิดถึงเธอคอยเดินไปมองก็แล้วกัน แค่อยู่ในบ้านของเธอให้ฉันไปชะเง้อได้ทุกวัน สนุกได้นะครับสนุกได้อยู่ เต้นในใจเต้นในใจ